นอกจากเธอและฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเปิดเข้ามาเจอพิธีกรหน้าตาดีๆแบบนี้นะครับแน่นอนเป็นรายการอื่นไหนไม่ได้แล้วนอกจากรายการชูรักชูรสครับ
ชูรักชูรสค่ะและครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้นะคะโอ้โหพลาดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าทีมงานของเรานะคะเตรียมเรื่องราวสุดๆที่น่าสนใจนะคะ
ได้เปรียบการที่มีพ่อสื่อแม่สื่อยังไงบ้างรักออนไลน์นะครับ
ก็ได้เปรียบอยู่แล้วค่ะเพราะมีตัวเลือกให้เราเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนเลือกได้เลยค่ะชอบไม่ชอบไงก็เลือกได้ค่ะ
พ่อสื่อแม่สื่อเนี่ยคือเราได้เจอตัวจริงอะค่ะตัวเป็นๆไม่ใส่วิกไม่บิ๊กอายไม่รีทัชค่ะ
อืม อืม
ผ่าตัดเปลี่ยนกับกระเทยที่อยากจะแปลงเพศที่มีขนาดใหญ่คุณหมอว่าน่าจะเป็นไปได้ไหม
ปลดพังผืดอันนี้ออกเนี่ย
ค่ะ
อวัยวะเพศจะยืดออกมาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร
ทั้งหมดนี้ติดตามได้หลังโฆษณาสักครู่เดียวค่ะ
ปฏิบัติการรักวันนี้พาคุณผู้ชมไปโรงเรียนต้นแบบด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกันนะครับ โอ้โห การเรียนการสอนที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนี่ย น้องๆคล่องเรื่องไอทีอย่างนี้ช่วงปะทะคารมคงมันหยดแน่ๆครับ และแล้วก็ได้เวลาเปิดตัวน้องๆและพิธีกรคู่หูดูโอชูรักชูรสกันแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องๆในห้องนี้ใครมี Facebook บ้างยกมือขึ้น ใครมีฮิห้าบ้างยกมือขึ้น
เยอะมากเลยค่ะ
โอ้โห เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้ไม่มีใครไม่มีแล้วไม่มีนี่เชยหนุ่มๆก็หาเราสาวสาวๆหาหนุ่มๆตุ๊ดก็หากระเทย
อืม อ่า โจทย์รักของเราในวันนี้มีอยู่ว่าสื่อรักออนไลน์นะคะกับพ่อสื่อแม่สื่อสื่อแบบไหนจะได้ใจและก็ได้แฟนมากกว่ากันค่ะ
เอาปรบมืออะไรเพื่อนๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ พวกเราทีม สไตร์
ทีมนี้ก็น่ากลัวนะพี่น้องนะ
เก่ง <laughs> ฝีมือน่ากลัวนะไม่ใช่หน้าตาน่ากลัวอย่างพี่ภูอ่าถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนแล้วก็แนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราทีม เฟี้ยวเงาะ
เอาปรบมือกับทีมด้วยครับ
เชิญเลยค่ะ
ใครจะได้หัวข้ออะไรไป จับแผ่นป้ายครับ
เปิดเลยค่ะ
อะไรครับ
เลือกเลย
เอานี่ดีกว่า
เอา อะไรวะเนี่ย
มาพี่
สาตื่นเต้นให้
ทีมสไตร์ของน้องพีทได้หัวข้อสื่อรักออนไลน์ได้แฟนมากกว่าส่วนทีมเฟี้ยวเงาะนะคะของน้องแนนพ่อสื่อแม่สื่อเนี่ยยังไงได้แฟนมากกว่าแน่นอนค่ะ
น้องๆพร้อมไหมครับ
อ่าไปเล่นกันเลยค่ะ
ลุยเล ย
มั่นใจว่าจะชนะอีกทีมหนึ่งมากน้อยแค่ไหนคะ
มั่นใจแน่นอนค่ะแค่น้ำหนักตัวทีมนี้ก็มากกว่าทีมนั้นอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ โอ้โหมีดีที่น้ำหนักตัว
ให้โอกาสทีมเฟี้ยวเงาะด้วยนะคะ
ดูจากเพื่อนๆแล้วเนี่ยเราเป็นไง
เหนือกว่าเห็นเห็นนะคะฝากทีมสไตล์ด้วยนะคะออนไลน์ค่ะแน่นอนค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวขอ brainstorm กันต่อนะครับมาเกตช่วยกันลูก พร้อมไหมคะ
เขาบอกยังไงพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญทีมเฟี้ยวเงาะเลยค่ะ
พ่อสื่อแม่สื่อหาคู่ได้ง่ายกว่าอยู่แล้วครับ อย่างไฮไฟเนี่ยครับ ตัวจริงในรูปอือหือ สวยกว่าอ้ำพัชราภาอีก อืมคนนี้แหละแม่ของลูกอืมแต่พอนัดบอดมาเจอตัวจริงอ่ะอื้อหือเด็กขนทรายหน้าปากซอย สมมุติเราไปชอบเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเราอย่างนี้แล้วก็ไปถามเพื่อนแล้วโอ้ยคนเนี้ยสวยเมื่อโดนใจไวโคเรียจริง เออ เพื่อนนายชื่ออะไรอ่ะแนะนำให้เรารู้จักได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แน่นอนอยู่แล้วเพราะเราเจอตัวเขาอยู่ทุกวันไม่มีเฟกเหมือนในสื่อออนไลน์แน่นอนครับ
เป็นไงคะ
ซอฟซอฟพี่นุช
อ่า
จะสู้ทีมพี่ได้เหรอ
อ่าเดี๋ยวก็ต้องดูกันค่ะ
อ้าวปรบมือต้อนรับสไตร์เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ทุกคนเนี่ยก็มีไฮไฟเฟซบุ๊กกันแทบทุกคนใช่ไหมคะ มันก็เป็นเรื่องที่สะดวกรวดเร็วมากที่เราจะเจอคนนู้นคนนี้ แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะนะคะ แล้วเวลาเราจะเขียนอะไรเนี่ยเราก็เรียบเรียงได้ค่ะ มีเวลาเยอะไม่ใช่มาเจอหน้ากันเขินอะอายกันไป สมมติถ้าเราใช้พ่อสื่อแม่สื่ออย่างนี้ใช่ไหมคะ บอกว่าเนี่ยคนเนี้ยให้หน่อยดิ อีกสองวันเจออยู่ด้วยกันและถามว่าใครได้คะ เราได้หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะคะ พ่อสื่อแม่สื่อเอาไปค่ะ
ใช้แม่สื่อเห็นตัวจริงก็จริงอะครับ แต่ว่ามันก็รู้สึกดีกว่าไหมอะครับ เห็นคนไหนไม่รู้ว่า Photoshop มาน่ารักนี่นะครับ ออนไลน์นี่คุยกันจ้อแจ้จ้อแจ้หนูนี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับออนไลน์แน่นอนครับขอบคุณครับ
ก็มีข้อดีและข้อลบของทั้งสองอย่างนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ขอตะเวนหน่อยแล้วกันนะพี่โน้ตนะ
ดีค่ะ
เขาแอบส่งสายตามให้เราด้วย สวัสดีครับตัวเอง เขินใช่ไหมความหล่อพี่ไม่เคยปานีใครแล้วน้องฝน <laughs> วิธีไหน น่าจะหาแฟนได้ง่ายกว่ากัน
พ่อสื่อแม่สื่อค่ะ
เหรอทำไมอะคะ
มีแบบคนมาคอยเป่าหูเราอะไรอย่างเงี้ยดีอย่างงู้นดีอย่างงี้อะไร
เหรอคือมีคนเชียร์ ให้เพื่อนๆแนะนำให้หรือเข้าไปตะเวนหาออนไลน์
ให้เพื่อนๆแนะนำให้
ประทับใจไหมกับที่เพื่อนๆหาให้
ก็ดีครับประทับใจ
เป็นกระเทยที่น่ากลัวตัวที่พี่เกิดมาเคยเจอ น่ากลัวมากทุกวันนี้ก็เล่นพวก social network ถูกไหม เล่นโอ้โหเสียงเสียงหวานมากเลยไม่เหมาะกับหน้าแกมาก อะไรน่าจะได้ผลมากกัน
คิดว่าออนไลน์ตัวเลือกมันเยอะ เพราะว่าเดินไปพ่อสื่อแม่สื่อ เจอไม่ถูกใจ
สิ่งที่เขาเขียนจะเป็นการหลอกลวงเราได้เราไม่กลัวเรื่องพวกนี้เหรอ
มันปลอมอยู่แล้วในโลกอินเทอร์เน็ต
อ่า คือเราต้องเข้าใจมาตรงนี้
เข้าใจ
แกใช่ไหมที่เอารูปอ้ำพัชราภาขึ้นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่
พอนัดเจอปุ๊บ สิบล้อเสียหลักยังหักหลบเลยเนี่ย ใครที่คิดว่าความรักแบบออนไลน์น่าจะ work กว่ายกมือขึ้นครับ ออนไลน์ครับ
และแล้วเราก็มาดูผลโหวตกันดีกว่านะครับ ว่าน้องๆทั้งห้องจะเห็นด้วยกับสื่อแบบไหน ผลออกมาว่าสื่อออนไลน์น่าจะได้แฟนมากกว่ามีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพ่อสื่อแม่สื่อสื่อรักแบบคลาสสิกโกยความนิยมไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
อันนี้ต้องบอกว่าพี่แปลกใจนะ
ทำไมอะคะ
โลกมันเปลี่ยนไปสมัยนี้น่าจะหากันได้จาก เข้าไป search ใน social network อะไรอย่างนี้โอ้โหนี่แปลกใจเลย
ใช่ ออนไลน์หรือพ่อสื่อแม่สื่อจะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะเรามาฟังข้อคิดเห็นดีๆจากคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์กันค่ะ
ความจริงผมแปลกใจเหมือนภูมิเหมือนกันนะ ว่ารุ่นใหม่นี้เขาน่าจะชอบแบบ ออนไลน์เนาะเพราะว่ามัน social network นี่มัน เยอะมากเลยรุ่นนี้นะครับ ถ้ารุ่นเก่าก็มีก็อยู่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดถามว่าในความเป็นจริงเอาความเป็นจริงก่อนนะ มนุษย์นั้นเนี่ยส่วนใหญ่ที่แต่งงานกันเนี่ยแต่งงานกันหรือใช้ชีวิตคู่เรียกว่ามีคนรักแท้ๆเลยนะ ส่วนใหญ่มันเกิดเพราะความใกล้ชิด เกิดเพราะความสนิทสนม ซึ่งพวกนี้เนี่ยออนไลน์ให้ไม่ได้ ถามว่าคนเนี่ยกับ social network หรือที่ที่ออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยอะไรจะได้ผล แตกต่างกันยังไง ถ้าเกิดในเขาเรียกว่า bird eye view หรือว่าเอาแบบกว้างๆมหภาคออนไลน์น่าจะได้ผลดีกว่าคือหว่านมันไปเลย แต่ถ้าเกิดมาถึงสักพักหนึ่งมาถึงตอนเจาะประเด็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมาลงตรงที่เขาเรียกว่าตาต่อตา contact นึกออกไหมครับไอ้มองกันในกล้องมองกันในในจอคอมพิวเตอร์เป็นไงบ้างมองก็อย่างนั้นงั้นสำหรับน้องๆเนี่ยผมก็ชื่นชม เพราะว่ารู้จักใช้ประโยชน์ไม่ว่าอันใดดีก็จะใช้อันนั้น ก็ใช้ประโยชน์ให้ถูกต้องว่าสื่อออนไลน์เราก็ใช้รักแบบอย่างหนึ่งแต่อย่าเชื่อมากจนกระทั่งหลงคารมไป นะในขณะที่พ่อสื่อแม่สื่อนะครับอาจจะนะครับมีตัวเลือกให้น้อยหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดตัวเลือกนั้นดีก็เอาไปเถอะ
ช่วงหน้าห้ามเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนนะครับลุยกันต่อชูรักชูรสครับ
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
ผ่าตัดเปลี่ยนกับกระเทยที่อยากจะแปลงเพศที่มีขนาดใหญ่คุณหมอว่าน่าจะเป็นไปได้ไหม
ปลด พังผืดอันนี้ออกเนี่ย
ค่ะ
อวัยวะเพศจะยืดออกมาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร
ติวรักเต็มร้อยครับคุณผู้ชมช่วงนี้ใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องเซ็กส์นะครับอย่าเก็บไว้เครียดคนเดียวครับติดต่อเข้ามาทางรายการชูรักชูรสของเรานะครับเราจะมีเซ็กส์กูรูทุกสัปดาห์เลยมาช่วยกันคลี่คลายปัญหาให้กับทุกท่านทางบ้านนะครับ
และกูรูรักของเราในวันนี้นะคะ เป็นคุณหมอที่จะมาคลายทุกๆข้อสงสัยสำหรับคุณผู้ชาย แล้วก็มาช่วยเสริมสมรรถภาพของคุณผู้ชายกันด้วยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณหมอกวิรัชตันติวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ คำถามแรกกันเลยนะคะ เป็นสายจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ รอเราอยู่แล้ว คุณเป้คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือผมมีปัญหาในเรื่องการมีอะไรกับแฟนเนี่ยแล้วมันมันเสร็จช้ามากนะครับบางทีเนี่ยชั่วโมงนึงนะฮะแฟนเสร็จไปได้หลายครั้งผมจะไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ยคือมันเริ่มมีปัญหากันนะครับ
ครับ
มีการเล้าอารมณ์ตัวเองบิ้วอารมณ์ตัวเองให้มันแบบว่า
อ๋อ
เสียวก่อนที่จะมีการสอดใส่ไหมครับ
ก็ก็ก็มีนะครับมีแต่ว่าบางครั้งนะฮะแต่ก็ผลที่ตอบรับกลับมาอย่างอย่างเร็วสุดก็น่าจะเป็นครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
อย่างแฟนเนี่ยไม่ถึงกับจะแห้งฝืดเลยนะครับเขาก็เขาก็เสร็จเรื่อยๆเสร็จเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
ครับ
บางทีก็สิบที่สิบห้าทีมีถึงยี่สิบห้าทีนะครับแต่ว่าเขาไม่ไม่ไหว
อืม
การที่จะไปถึงไคลแม็กซ์ช้าเนี่ยเป็นความฝันของผู้ชายส่วนใหญ่
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ถือว่าตัวคุณเป้เนี่ยมีความโชคดี
อืม
ค่ะ
แต่เผอิญมันกลายเป็นความโชคร้าย เพราะว่า
อืม
ฝ่ายแฟนเนี่ยเจ็บนะครับ เนื่องจากพอมีการสอดใส่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยน้ำหล่อลื่นเขาออกมาไม่เต็มที่หรือ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันแห้งไปเนี่ยตรงจุดนี้ทำให้
เกิดการเสียดสี
มัน เกิดการเสียดสีนะครับ ก็เหนื่อยก็เจ็บไม่
ค่ะ
อืม
ไม่มีความสุขนะครับ
แล้วอย่างนี้ควรจะแก้ไงคะ ควรจะลด ความนานของฝ่ายชายหรือว่าควรจะเพิ่มที่ฝ่ายหญิงมากกว่าคะ
แนวทางในการรักษาเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการมีเพศสัมพันธ์ว่าแทนที่คุณจะรีบสอดไปตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ
ครับ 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 ครับ
ขอให้มีการเล้าลมนะครับ
ครับ
โดยที่ฝ่ายหญิงอาจจะต้องเล้าลมให้ตัวคุณเนี่ยมีความต้องการไป
ครับ
จนถึงเรียกว่าใกล้ๆขีดสุดแล้วแล้วถึงจะ
ครับ
ค่ะ
สอด
ผมผมขอถามแบบว่าดื้อๆตรงๆหน่อยคุณเป้นะ
นะครับ
คุณเป้ถ้าเกิดเวลาคุณเป้ช่วยเหลือตัวเองเนี่ยนะครับคุณเป้ใช้เวลานานขนาดไหนก่อนที่จะคลายแม็กซ์ครับ
ถ้าช่วยช่วยตัวเองนี่ไม่ไม่นานนะครับคือเหมือนจะสั่งได้เลย
คือห้านาทีสิบนาทีก็คือได้แล้วใช่ไหมครับ
ครับได้แล้วบางทีก็นาทีสองนาทีก็ได้ฮะคือว่าจะเหมือนจะจะกำหนดได้เลยฮะ
อ่า
ได้ครับ
คือถ้าเกิดเราช่วยเหลือตัวเองสัก
ถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยวิธีแก้เนี่ยง่ายสุดเลยครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็คือก็คือให้ฝ่ายหญิงนะครับให้แฟนเนี่ยช่วยทำ
ยังไงคะ
ครับ
ด้วยอาจจะใช้มือหรือว่าวิธีการอื่นนะครับให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกอย่างที่คุณชอบ
ครับ ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นถึงจะสอดเข้าไป
พอใกล้แล้วก็คือเริ่มมีกันคุณเป้เคยลองคุยกับแฟนไหมครับ
ก็
เคยเคยคุยครับคุยกันบ่อยด้วยฮะอย่างสมมติอาทิตย์หนึ่งมัน
อืม
ครับ
ก็จะเร็วขึ้นสักวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็ต้อง
อืม
ครับ
ฝึกด้วยวิธีนี้ครับไป
ครับ
ค่ะ
เรื่อยๆแล้วก็ทางแฟนของคุณเป้เองเนี่ยก็จะรับรับรับทราบแล้วก็ค่อยๆปรับเทคนิคของฝ่ายเขาด้วย
อืม
นะครับคืออันนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่ฝ่ายชายอย่างเดียวเนื่องจากคุณเป็นคนที่สั่งได้
อ๋อครับ
ค่ะ
หนึ่งนาทีก็ได้สิบนาทีก็ได้สองชั่วโมงก็ได้ก็ในเมื่อคุณสั่งได้เนี่ย
ครับ
จังหวะตรงนี้เนี่ยใจคุณจะต้องสั่งให้เวลาที่สอดใส่จริงๆเนี่ย
ครับ
มันดีมันเร็วขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันที่สองก็คือถ้าเจ็บแล้วหยุด
ครับ
นะครับแล้วก็แล้วก็พักแล้วก็อาจจะค่อยเริ่มใหม่หรือกระตุ้นฝ่ายหญิงใหม่นะครับถ้าอย่างนั้น
ครับ
ที่ที่ผมกลัวคือมันจะเกี่ยวกับไอ้อ่าต่อมลูกหมากไหมครับ
อืม
ณเวลานี้ยังไม่ใช่ครับไม่ใช่ปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากครับ
อ๋อครับครับ
อ้าวไม่ใช่เวลานี้หมายความว่าถ้าเป็นใน
สักถามเพิ่มไหมฮะ
ถ้า
เวลาที่อายุมากขึ้นก็อาจจะเกี่ยวเหรอคะ
ถ้าอายุมากขึ้นสมมุติว่าอายุ ห้าสิบ หกสิบ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็มีเพศสัมพันธ์แล้วแล้วไม่หลั่งออกมาเนี่ยนะครับอันนั้นบางครั้งเนี่ยน้ำน้ำอสุจิมันมันหลั่งเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ
ครับ
อันนั้นจะพบในคนไข้ต่อมลูกหมากโตนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็อันนั้นอีกอีกรูปแบบหนึ่งครับ
ครบนะครับ
ค่อยโล่งใจหน่อยฮะ
ได้ค่ะ
ลองปรับจูนดูนะครับขอโชคดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคุณเป้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ลีลารักเด็ดก็เป็นปัญหาได้อีกลีลารักไม่ดีก็เป็นปัญหาได้อีก
ค่ะ มันเหมือนสองฝ่ายต้องพอดีเข้าหา
ครับ
ต้องพอดีพอดีกันครับ
กันจริงๆเลยนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วอยู่ประมาณยี่สิบนาทีครับ
สุดท้ายก็ต้องเข้ากัน ครับผม
ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ
อืม ค่ะ
จดหมายต่อไปของเราผมว่าน่าสนใจมากเลยผมอายุ สี่สิบห้า ปีแต่มีขนาดอวัยวะเพศเล็กมากครับเลิกกับแฟนมาแล้วสองคนซึ่งน่าจะเป็นเพราะเหตุนี้น่าสงสารนะฮะ ขนาดของความเป็นชายของผมยาวสามนิ้วเศษวัดรอบ สองจุดเจ็ด นิ้วเมื่อแข็งเต็มที่ผมเคยคิดอยากให้คุณหมอเนี่ยผ่าตัดเปลี่ยนกับกระเทยที่อยากจะแปลงเพศที่มีขนาดใหญ่ครับ สะอาดเลือดกรุ๊ปเดียวกันคุณหมอว่าน่าจะเป็นไปได้ไหมครับจาก
อืม
คนที่รอความหวัง
โอ้โฮ
โอ้โห
อันดับแรกขอถามก่อนนะคะคุณหมอ จริงๆมาตรฐานชายไทยนี่อยู่ที่เท่าไหร่
อืม
แล้วสำหรับท่านนี้เนี่ย สามนิ้วกว่าๆ จริงๆถือว่าเล็กหรือเปล่าอะค่ะ
ถ้าเวลาแข็งตัวแล้วนะครับขนาดปกติของชายไทยความยาวประมาณสี่นิ้วจนถึงเจ็ดนิ้วครับ
ค่ะ
ครับ
ถามว่าท่านนี้สั้นไปไหมนะครับก็ต้องบอกว่าสั้นไปนิดนึง
ครับ อืม
นะครับทำให้เวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยความสุขมันลดลงไปเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะท่านถามมาว่าไปผ่าตัดนะ
ผ่าตัด
ค่ะ
ครับแล้วก็มีการโยกย้ายนะครับเอาของผู้ซึ่งไม่ต้องการ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
มาให้เขาได้ไหมก็เขาต้องการนี่
อืม
น่าสนใจ
อ่า
เขาคงไปคิดเทียบกับแบบผ่าตัดไตหรือว่า
มากเลยอ่ะ
อ่า
นิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำได้ไหมคะ
นะครับว่าเป็นการปลูกถ่ายอวัยวะ
ค่ะ
นะครับก็ ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับอันนี้เคยได้มีการทดลองมาแล้วในสัตว์ทดลองนะครับ
ครับ เหรอ ครับ
ผ่าจากสัตว์ทดลองตัวผู้ตัวหนึ่ง
ครับ
มาใส่ให้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ลองดูเลยตัดทั้งพวงมาเลย
โอ้โห
นะฮะแล้วก็มาเย็บต่อกันปรากฏว่าอยู่ได้ไม่ถึงสองอาทิตย์นะครับมันก็หลุดลอกออกไป
ค่ะ
อ๋อ
เหตุเพราะว่าอวัยวะเพศเนี่ย
ครับ
มันซับซ้อนนะครับมากกว่ามากกว่าแขนมากกว่านิ้ว
ค่ะ
มากกว่าไต
หัวใจนี่ยังเปลี่ยนได้
ฮะ
อวัยวะเพศนี่ซับซ้อนกว่าหัวใจอีกเหรอครับ
ซับซ้อนกว่าครับ
โอ้โฮ มหัศจรรย์จริง
เพราะโครงสร้างมันเนี่ยมันเป็นโครงสร้างจิ๋วๆหมดเลยนะครับเส้นเลือดก็เส้นเล็กๆเส้น
ๆค่ะ
ครับ
ประสาทก็เส้นเล็กๆนะครับเช่นการที่จะต่อเชื่อมพวกนี้เนี่ยไม่ง่าย
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วต่อให้ ต่อให้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ จะให้มันคงอยู่เรียกว่าให้ให้เนื้อเยื่อตัวนี้มันรอดเนี่ยก็ยากแล้ว
ค่ะ
รอดแล้วยังต้องยืดหดได้ด้วย
อืม
อ๋อ
ไอ้นี่ยิ่งยากใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในโลกนี้
อ๋อ ยังไม่
ในความเป็นจริงเนี่ยยังไม่มี
ค่ะ แล้วมีวิธีอื่นไหมคะในการช่วยคนที่มีมาตรฐานต่ำกว่านิดนึงเนี่ยจะสามารถ
ต่ำกว่านิดหนึ่งนะครับ
อืม
ทำให้เข้ามาเทียบเท่ากับคนอื่นได้ยังไงบ้าง
อวัยวะเพศชายเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะมีตรงบริเวณส่วนโคนที่ติดกับลำตัวเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะมีพังผืดที่มันที่มันรั้งเอาไว้กับกระดูกหัวเหน่า
อ๋อ
ซึ่งถ้าเราไปผ่าแล้วก็ ปลดพังผืดอันนี้ออกเนี่ย
ค่ะ
อวัยวะเพศจะยืดออกมาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเวลาที่แข็งตัวเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นคำตอบให้กับ
อืม ครับ ครับ
คุณผู้ชายท่านนี้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับส่วนความอ้วนหรือว่าความกว้างหรือเส้นรอบวงเนี่ยนะครับเราก็อาจจะผ่าตัดเอา
ครับ
เนื้อเยื่อไขมันนะครับจากส่วนอื่นเนี่ย
ใส่เข้าไป
ไปห่อหุ้มไว้ให้
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราทำได้นะครับแต่การที่จะไปฉีดเอาวัสดุอะไรเข้าไปฉีดเนี่ย
อืม
ไม่ไม่แนะนำ
ไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นการเอาของไหลใส่เข้าไปในโพรงหลวมๆ
ครับ
อืม
สุดท้ายแล้วไอ้ของพวกนั้นย้อยลงไปแล้ว
ก็
เทมารวมกันโอ้
กลายเป็นเน่าไปนะครับอันนี้อันตรายนะครับอัน
อ๋อ
ค่ะ
นี้เราเจอบ่อยครับพวกฉีดน้ำมันมะกอก
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่ไม่อยากให้ทำอย่างนั้น
บางทีไม่ต้องพึ่งการผ่าตัดเลย นะครับก็มีวิธีทำให้ แฟนของเราในอนาคตมีความสุขได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการ foreplay เอาใจใส่เขาผู้หญิงบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเซ็กด้วยก็ได้
อืมบางคนขนาดอาจจะไม่สำคัญมาก
ครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเราด้วยนะครับคุณหมอกวิรัชนั่นเองขอบคุณครับคุณหมอครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะเคลียร์ทุกปัญหาได้โดนใจชัดแจ้งอย่างนี้นะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทางรายการของเราค่ะมีบัตรกำนัลที่พักนะคะ มอบให้กับคุณหมอรวมถึงเจ้าของคำถามทุกๆคำถามที่ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้นะคะ ให้ไปพักผ่อนกันที่จังหวัดปราจีนบุรีเลยค่ะ โรงแรมนี้หรูแล้วก็สวยแล้วก็สบายมากๆกับโรงแรมทวาราวดีรีสอร์ทนะคะ
ในค่ำคืนนี้นะครับต้องขอบคุณร้านเฟอร์นิเจอร์สวยๆเก๋ๆร้านเฟอร์นิเจอร์เบนจาคอลเลกชันเอกมัยซอยสี่ครับ
นอกจากเธอและ
ก่อนจากกันค่ะ ขอส่งคุณผู้ชมเข้านอนฝันหวานกันด้วยกลเม็ดชูรักท้ายรายการของเรานะคะ จะเป็นเคล็ดลับของใครมาบอกรักกันเรื่องอะไรนั้นเนี่ยติดตามชมให้ได้ค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่พฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืนนิด ๆ ทางช่อง สาม กับรายการชูรักชูรส
ค่ะ
วันนี้ภูมิและโน้ตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่สิจะไปมัดใจชาวต่างชาติก็คือความเป็นไทย ถ้าเกิดเราแสดงออกถึงความจริงใจ รอยยิ้มที่จริงใจ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เขาจะทำให้เขารู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้จักตัวเรามากขึ้น ถ้าเรารักได้อย่างสุดใจ จริงใจ ความรักของเราก็จะมีคุณค่ามากที่สุดค่ะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร